สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นข่าว Update และปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน ห้า นะครับสำหรับกำหนดการปิดปรับปรุงในรอบนี้ ตัวเกมจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เป็นระยะเวลารวมทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกันในวันที่ ยี่สิบเก้า หรือว่าวันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งเพื่อป้องกันข้อมูลด้วยนะครับสำหรับ Update ในรอบนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของกิจกรรมใหม่ แล้วก็ Update อื่นๆนะครับที่สำคัญมีการแก้ไข skill ของ King ดี เอ็น เอ Face ด้วยครับ ซึ่งเอาจริงจากที่ผมลองเล่นผมก็รู้สึกว่ามันก็เก่งดีนะ แต่ปรากฏว่ามันยังเก่งได้อีกเพื่อนๆ เพราะวันนี้ทีมงานเขามี buff มาให้อีกเยอะพอสมควรเลยนะครับอ่ะก็มาเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอย่างละกัน อย่างแรกสุดครับในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับจะมีการเพิ่มกิจกรรม Roulette Grand Festival ครบรอบ หก ปี ก็จะเปิดหลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ยาวทั้งหมด สอง สัปดาห์ด้วยกัน จะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เดือน หก ก่อนที่จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับสำหรับกิจกรรมรูเล็ตมันก็เหมือนทุกครั้งเลยนะ โดยช่องทางในการรับเหรียญที่จะเอาไปใช้ในรูเล็ตเนี่ย เราจะสามารถได้จาก stage ฟรีหอคอยโซกาเลสแล้วก็สงครามบอสนะครับ สามารถรับได้สูงสุดวันละทั้งหมด สามสิบ ชิ้นนะ นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งวิธี ถ้าเกิดใครที่รีบก็สามารถใช้เหรียญทองเอามาแลกเพิ่มเติมได้อีก ห้า เหรียญ แต่ตรงนี้จะแลกได้เพียงแค่วันละหนึ่งครั้งนะ และในส่วนของรางวัลกิจกรรมรูเล็ตมันก็จะมีรางวัลทั้งหมด แปด รอบด้วยกันนะครับ โดยทุกครั้งที่เพื่อนๆเคลียร์ครบ หนึ่ง รอบใหญ่ สามารถรับรางวัลพิเศษเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะสำหรับ line up กิจกรรมรอบนี้ ในส่วนรางวัลพิเศษก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องแลกเป็นพิเศษนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมแลกให้ครบ แปด รอบด้วยละกัน แล้วก็ต่อมากิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะมาทุกรอบ Anniversary เพื่อนๆ นั่นก็คือช่วงเวลาที่เราจดจำ Grand Festival ครบรอบ หก ปีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อน เขาจะเอาคอนเทนต์เนื้อเรื่องที่เราเคยผ่านไปแล้วเพื่อนๆ คอนเทนต์สำคัญสำคัญนะ กลับมาให้เล่นอีกรอบหนึ่งครับ แต่จะมีการเพิ่มระดับความยากกับ quest พิเศษเพิ่มเติมเข้ามา ถ้าเราเคลียร์สำเร็จก็จะสามารถรับรางวัลเพิ่มเติมเป็นเพชรตรงนี้ได้นะครับ โดยแต่ละ stage เราจะสามารถเคลียร์ได้วันละหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากบรรลุกิจกรรมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีเราจำเป็นต้องเล่นหลายรอบนะครับ อย่าลืมขยันลงไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะ เดี๋ยวถ้าลงช้าเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้เพชรตรงนี้เอานะครับสำหรับระยะเวลาของคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ยาวเลยเพื่อนๆ <laughs> อยู่ประมาณ หนึ่ง เดือนเลยนะ หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เดือน หก ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ต่อมาครับพาเลทกิจกรรมบอส Grand Festival หก ปีนะครับ ตัวที่ สอง ก็จะถูกเพิ่มมาแล้วครับ โดยครั้งนี้ตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นบอสเมาแหลกนะ ในส่วนของจำนวนครั้งการเคลียร์อันนี้เนี่ยคือแชร์กับของเก่าเพื่อนๆแต่รางวัลที่เราจะสามารถได้รับเพิ่ม มันจะอยู่ในศูนย์แลกเปลี่ยนกิจกรรมครับก็อย่าลืมไปเคลียร์บอสเมาแลกแล้วก็มาแลกของรางวัลกันด้วยนะโดยของรางวัลที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยที่เพื่อนๆต้องแลกมาก่อนนะครับก็คือ Artifact ครบรอบหกปีครับอันนี้เนี่ยคนกดมาเลยจะได้ไม่ลืมนะครับแล้วก็อย่างที่สองสำหรับใครที่มาเล่นใหม่นะครับแล้ว Artifact เก่าๆขาดเยอะจะเป็นหินผลึกกาลเวลานะครับส่วนของที่เหลือใครขาดเหลืออะไรเนี่ยก็สามารถมาแลกกันไว้ได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของกิจกรรมต่อสู้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีเพิ่มมาสองอันเลยจะมีเป็น rerun สายสืบเลื่องชื่อสราทัศน์กับโกเทอร์กับสมบัติที่สูญหายไปนะครับอย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอันเลยเพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีกกิจกรรมละสองเม็ดด้วยนะก็สองอันเนี่ยก็คือสี่เม็ดนะครับรวมแล้วกับกิจกรรมช่วงเวลาที่เราจดจำก็จะได้อีกเก้าเม็ดนะและแล้วก็มาถึงอันที่สำคัญที่สุดเลยเพื่อนๆนั่นก็คือการ buff King กับ ดี เอ็น เอ ครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า King กับ ดี เอ็น เอ ที่ buff มารอบนี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากเอกลักษณ์กันก่อนนะครับสำหรับเอกลักษณ์สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับจากเดิมความสามารถของน้อง ดี เอ็น เอ เนี่ยเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะทำการมอบโทสะพสุธาแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันมอบครั้งเดียวเพื่อนๆมอบแค่ครั้งเดียวเลยนะคือศัตรูตัวใหม่ที่โดดมาข้างหลังเนี่ยมันก็จะไม่โดนความสามารถโทสะพสุธาของ ดี เอ็น เอ นะครับตรงนี้ทีมงานเขาก็ปรับครับเป็นเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับจะมอบโทสะพสุธาแก่ศัตรูที่ไม่ติดโทสะพสุธาครับต่อมาอย่างที่สองจะมีการมอบเอฟเฟกต์ควบคุม damage ที่ได้รับแก่พวกพ้องที่กำหนดเพื่อนๆบอกเลยว่าเอฟเฟกต์ควบคุม damage เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรดีครับเพราะตัวละครในยุคนี้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยอยู่ยากมากแต่ละตัวเนี่ย damage เวอร์มากนะโดยความสามารถ ดี เอ็น เอ King นะครับปริมาณ damage ที่ได้รับจากการใช้ skill ของศัตรูจะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับอันนี้แค่เอกลักษณ์นะความสามารถโทสะราชาภูตนะครับเป็นความสามารถที่จำเป็นมากๆในการสาปหินศัตรูแต่ปัญหาของมันคือมันหายง่ายมากครับเพียงแค่ศัตรูเนี่ยสะกิดฝ่ายเราคนใดคนหนึ่งนะครับไอ้โทสะราชาภูตอันนี้เนี่ยมันก็หายไปแล้วนะซึ่งตรงนี้ทีมงานเขาก็มีการปรับให้มันหายยากขึ้นนิดนึงเพราะจากเดิมเนี่ย ทีมเราใครโดน damage มันก็คือหายเลยใช่ไหมครับแต่ว่าของใหม่เนี่ยทุกครั้งที่ King กับ ดี เอ็น เอ นะครับหรือว่าตนเองได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูมันถึงจะถอนโทสะราชาภูตที่ติดบนตัวเองหนึ่งอันครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะเหมือนบังคับไกลๆนะว่าถ้าศัตรูอยากถอนจะต้องใช้ท่าหมู่นะครับถ้าทีมเรามีตัวละครยั่วยุอยู่นะและนอกเหนือจากเอกลักษณ์ที่ได้รับการ buff แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของท่าไม้ตายด้วยครับก็จะมีการปรับให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นเพื่อนๆเพราะจากเดิมเนี่ยมันจะทำ damage แรงก็ต่อเมื่อเป้าหมายที่สะสมโทสะพสุธาจนถึงค่าสูงสุดนะครับซึ่งถ้าศัตรูไม่ติดโทสะพสุธาถึงค่าสูงสุดนะครับมันเหมือนจะเบาไปเลยเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาก็เลยปรับให้มันใช้งานได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยหลังจากที่ได้รับการปรับนะครับถ้าศัตรูมีค่าโทสะพสุธาไม่ถึงค่าสูงสุดนะครับก็ยังจะได้รับโบนัส damage อยู่ดีแต่จะได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ปรับมาแบบนี้เนี่ยแน่นอนมันก็จะทำให้ King Diane เนี่ยสามารถใช้ ulti burst ศัตรูแล้วมีโอกาสตายได้ง่ายขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดอะไรโจมตีเสริมไปก่อนนะบวกกับตัวละครที่อยู่ตำแหน่งที่สี่ด้วยนะครับเพราะของเก่าเนี่ยมันจะไม่มีทางติดโทสะพสุธานะครับแต่ว่าของใหม่เนี่ยสามารถติดได้แล้วนะอ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูล Update และปิดและปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนว่าสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มีตัวละครใหม่นะเดี๋ยวต้องมารอลุ้นสัปดาห์หน้ากันนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับก็สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการ buff ความสามารถของ King กับ Diane ในรอบนี้นะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันหน่อยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ